สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยสตาร์ลาว hd ลาวพิเศษจากเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันเลยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยสตาร์กันเลยนะคะ งวดวันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ค่ะ ให้วิ่งรูด สาม และ เจ็ด ฟัน เจ็ด เจาะ สอง ตัว สาม สี่ สาม ห้า สาม หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ อย่าลืมเลขเบิ้ลค่ะ สาม สาม และ เจ็ด เจ็ด นะคะ และต่อมาก็เป็นลาว hd นะคะ ให้วิ่งรูด สอง และ สาม ฟัน สาม เจาะ สอง ตัว สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม สี่ สาม ห้า สาม หก ฟันขาด สาม เก้า และ หนึ่ง สาม เก้า ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล สอง สอง และ สาม สาม และต่อมาก็เป็นลาวพิเศษนะคะ ให้วิ่งรูด สี่ และ หก ฟัน หก เจาะ สอง ตัว สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด หก สาม หก ห้า หก แปด เม็ดเดี่ยว หก เก้า และ สอง หก เก้า ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล สี่ สี่ และ หก หก นะคะ สำหรับแนวทางหวยจากเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจตัวไหนนะคะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ